ที่เราได้เรียนได้รู้
สวัสดีค่ะนักศึกษา นักศึกษาทราบหรือไม่คะว่าโครงสร้างและการทำงานของระบบต่างๆของสัตว์ประกอบด้วยอะไรบ้าง วันนี้ครูจะอธิบายให้ฟังค่ะ สัตว์ต่างๆมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่ที่ต่างกัน สัตว์บางชนิดมีเนื้อเยื่อหรืออวัยวะที่ยังไม่มีการพัฒนาให้เห็นได้ชัด แต่บางชนิดก็มีการพัฒนาให้เห็นได้อย่างชัดเจน มีความซับซ้อนของโครงสร้างของร่างกายที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งมีผลทำให้ระบบต่างๆของร่างกาย มีส่วนประกอบของโครงสร้างและหน้าที่การทำงานที่แตกต่างกันออกไป โครงสร้างและการทำงานของระบบต่างๆของสัตว์ประกอบด้วย หนึ่ง ระบบย่อยอาหาร สอง ระบบหมุนเวียนเลือด สาม ระบบหายใจ สี่ ระบบขับถ่าย ห้า ระบบประสาท หก ระบบโครงกระดูก เจ็ด ระบบสืบพันธุ์ หนึ่ง ระบบย่อยอาหาร ทำหน้าที่นำสารอาหารต่างๆเข้าสู่ร่างกาย เพื่อเป็นวัตถุดิบสำคัญในการเจริญเติบโต การย่อยอาหารของสัตว์แบ่งได้เป็นสองแบบคือ หนึ่งจุดหนึ่ง การย่อยอาหารในสัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลังทุกชนิด เช่น ปลา กบ กิ้งก่า แมว จะมีระบบทางเดินอาหารสมบูรณ์ ซึ่งทางเดินอาหารของสัตว์มีกระดูกสันหลังประกอบด้วย ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ทวารหนัก หนึ่งจุดสอง การย่อยอาหารในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ระบบย่อยอาหารในสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ที่มีทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์ ฟองน้ำ มีเซลล์พิเศษอยู่ผนังด้านในของฟองน้ำ เรียกว่าเซลล์ปลอกคอ ทำหน้าที่จับอาหาร แล้วสร้างแวคิวโออาหาร เพื่อย่อยอาหาร ไฮดรา แมงกะพรุน ซีแอนิโมนี อาหารจะผ่านบริเวณปากเข้าไปในช่องลำตัวที่เรียกว่าช่องแกสโตรวัสคิวลา ซึ่งจะย่อยอาหารที่บริเวณช่องนี้ และกากอาหารจะถูกขับออกทางเดิมคือปาก การย่อยอาหารในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีทางเดินอาหารสมบูรณ์ หนอนตัวกลม เช่น พยาธิไส้เดือน พยาธิเส้นด้าย เป็นพวกแรกที่มีทางเดินอาหารสมบูรณ์ คือมีช่องปากและช่องทวารหนักแยกออกจากกัน หนอนตัวกลมมีปล้อง เช่น ไส้เดือนดิน ปลิงน้ำจืด และแมลงโครงสร้างทางเดินอาหารที่มีลักษณะเฉพาะแต่ละส่วนมากขึ้น สอง ระบบหมุนเวียนเลือด ทำหน้าที่หมุนเวียนเลือด นำสารต่างๆที่มีประโยชน์ไปยังเซลล์ทั่วร่างกาย และนำสารที่เซลล์ไม่ต้องการไปยังอวัยวะขับถ่าย เพื่อกำจัดออกนอกร่างกาย ในสัตว์ชั้นสูงมีระบบหมุนเวียนเลือด ซึ่งประกอบด้วยหัวใจเป็นอวัยวะสำคัญ ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และมีหลอดเลือดเป็นทางลำเลียงเลือดไปทั่วทุกเซลล์ของร่างกาย แต่ในสัตว์บางชนิดใช้ช่องระหว่างอวัยวะเป็นทางผ่านของเลือด สาม ระบบหายใจ ทำหน้าที่นำก๊าซที่เซลล์ต้องการเข้าสู่ร่างกาย และกำจัดก๊าซที่เซลล์ไม่ต้องการออกนอกร่างกาย นอกจากนี้ยังทำหน้าที่สร้างพลังงานให้แก่เซลล์ ทำให้เซลล์สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ สัตว์จะแลกเปลี่ยนก๊าซกับสิ่งแวดล้อม โดยกระบวนการแพร่ โดยสัตว์แต่ละชนิดจะมีโครงสร้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนก๊าซที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตและสิ่งแวดล้อมต่างกัน สี่ ระบบขับถ่าย ในเซลล์หรือในร่างกายของสัตว์ต่างๆ จะมีปฏิกิริยาเคมีจำนวนมากเกิดขึ้นตลอดเวลา และผลจากการเกิดปฏิกิริยาเคมีเหล่านี้ จะทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต และของเสียที่ต้องกำจัดออกด้วยการขับถ่าย สัตว์แต่ละชนิดจะมีอวัยวะและกระบวนการกำจัดของเสียออกนอกร่างกายแตกต่างกันออกไป สัตว์ชั้นต่ำที่มีโครงสร้างง่ายๆ เซลล์ที่ทำหน้าที่กำจัดของเสียจะสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมโดยตรง ส่วนสัตว์ชั้นสูงที่มีโครงสร้างซับซ้อน การกำจัดของเสียจะมีอวัยวะที่ทำหน้าที่เฉพาะ ห้า ระบบประสาท เป็นระบบที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสั่งงาน การติดต่อเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อม การรับคำสั่ง และการปรับระบบต่างๆในร่างกาย ให้ทำกิจกรรมได้ถูกต้องเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน โดยสัตว์แต่ละชนิดจะมีโครงสร้างและการทำงานของระบบประสาทที่แตกต่างกัน หก ระบบโครงกระดูก ถ้ามีโครงร่างแข็งที่อยู่ภายนอกร่างกาย จะช่วยป้องกันอันตรายภายในไม่ให้ได้รับอันตราย แต่ถ้ามีโครงร่างแข็งที่อยู่ภายใน จะช่วยในการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ โดยแบ่งได้เป็นสองชนิดคือ หกจุดหนึ่ง โครงร่างแข็งที่อยู่ภายนอกร่างกาย พบได้ในแมลง เปลือกกุ้ง ปู หอย เกล็ดและกระดองสัตว์ต่างๆ มีหน้าที่ป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับอวัยวะที่อยู่ภายใน หกจุดสอง โครงร่างแข็งที่อยู่ภายในร่างกาย ได้แก่ โครงกระดูกของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังทั้งหมด เจ็ด ระบบสืบพันธุ์ เมื่อสัตว์เจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย ก็พร้อมที่จะสืบพันธุ์ เพื่อที่จะเพิ่มลูกหลาน ทำให้สัตว์แต่ละชนิดสามารถดำรงเผ่าพันธุ์ไว้ได้ แบ่งออกเป็นสองแบบคือ เจ็ดจุดหนึ่ง การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เป็นการสืบพันธุ์โดยการผลิตหน่วยสิ่งมีชีวิต จากหน่วยสิ่งมีชีวิตเดิม ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ไม่ใช่จากการใช้เซลล์สืบพันธุ์ ได้แก่ การแตกหน่อ การงอกใหม่ การขาดออกเป็นท่อน และ พาร์ทีโนเจเนซิส เจ็ดจุดสอง การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เป็นการสืบพันธุ์ที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ ได้แก่ การสืบพันธุ์ของสัตว์ชั้นต่ำบางพวก และสัตว์ชั้นสูงทุกชนิด สัตว์บางชนิดสามารถสืบพันธุ์ทั้งแบบอาศัยเพศ และแบบไม่อาศัยเพศ เช่น ไฮดรา การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของไฮดราจะใช้วิธีการแตกหน่อ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราได้เรียนรู้เรื่องโครงสร้างและการทำงานของระบบต่างๆของสัตว์กันไปแล้ว